สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย อันทรงคุณค่า วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการฟ้อนไทลื้อประยุกต์ ในอำเภอภูซางมีคนไทยเชื้อสายลื้ออาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งกลุ่มชนเหล่านี้มีวิถีชีวิต ประเพณี และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น การฟ้อนไทลื้อของอำเภอภูซาง ปัจจุบันยังมีปราชญ์ชาวบ้านที่สามารถถ่ายทอดการฟ้อนไทลื้อประยุกต์ได้ ทางคณะผู้รับผิดชอบโครงการภายใต้โรงเรียนภูซางวิทยาคม จึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์เอกลักษณ์ของคนลื้อในอำเภอภูซางให้คงสืบต่อไป ทางคณะผู้รับผิดชอบโครงการจึงทำการติดต่อปราชญ์ชาวบ้าน นางบังอร แย้มอำพล ที่มีความรู้ความชำนาญ มาให้ความรู้และฝึกสอนการฟ้อนไทลื้อประยุกต์ ถิ่นภูซาง ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการสืบทอดและอนุรักษ์การฟ้อนไทลื้อประยุกต์ จากนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากปราชญ์ชาวบ้านที่ทำการฝึกซ้อมให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการจนเกิดความชำนาญ
ลายตือโกกาลาปินลือบ่สมกึงใจ ลาว ฟังต่อบ่ต่อผิวขาวใส อายพยาไว้ฟังทีการตี
จนกระทั่งจัดเวทีการแสดงฟ้อนไทลื้อประยุกต์ร่วมกับชุมชน เพื่อเป็นการเผยแพร่การฟ้อนที่งดงาม คู่ควรแก่การสืบทอด อนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไป
ลาปินน้องบ่สังว่าสันใดบัดนี้บ่ใครลาตามันที่บอกปันปี ลาบัดเดียววันนี้ลอนเสียว่าปีบ่ติลานางน้องก็คำหักยินดีนางสั่งมาเสียได้บุญนางมีได้เอาปีและเป็นพ่อเหมือนติโจเอาลาจอมแปงนี่เป็นหังเหมือนติได้เป็นเจ้านางจ้างกะจัดใหญ่ลือเมืองเหมือนติมียศหึงไปและแพ้พายโตไข่น้องฮักอายจัดนี่บ่มีติตีมันสั่งมาสุขเสินใจของบ่ปันลืมใด นางจีจดเจ้า ยศไทยบ่มีติยามหายตายอีด้วยนางก็ติขอเอาหน้าบุญปันและเบิ่งแย่งเมื่อนา ลอนเสียว่าเว้นขอบสองนอลาจัดนี่ปิติว่าสันใด ปีบ่เอาแสงเป็นเมเทนใจนี่ให้นางก็ติขอเป็นคุณหอบโลและหอบปืนตำเขาลอนเสว่าอายบ่เคยลุกเมื่อเจ้า ลาปิ้นน้องก็ติลุกมาอ่อนนางก็ติมาป้อนแป้งหม้อแกงผมสีฟันและน้ำอุ่นย้ำเมื่อโตแห้งอายลุกแล้วลาปิ้นน้องแม่พี่ก็ติยกมาถอย ลอนเสียว่าสายใจใจกินปลาตัวแห้งนั่งก้อยลืมกลางคำหักก่อนเงินล้านปีติว่าสันใด ปีอย่าไปเฮ็ดหลายใจ ลิ้นหลายคุณมันติไม่ คำหักก่อนดอกไม้คอยฟังแจ้งแก่ใจเสียว่าการผิดไปเฮยแล้วเอาคืนโอมันเตีย